มีข้อมูลมาให้ในรูปของแผนภูมิแท่งนะคะ บอกจำนวนน้ำดื่มที่ร้านค้าขายได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ แกนตั้งเป็นจำนวนขวด แกนนอนบอกเดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม โจทย์ถามว่าเดือนพฤศจิกายน ร้านค้าขายน้ำดื่มได้กี่ขวด เราก็มาดูในแนวนอนนะคะ เดือนพฤศจิกายน ขายน้ำดื่มได้กี่ขวดคะ หนึ่งพันสองร้อยห้า ขวด ข้อมูลจากแผนภูมิที่ให้มาโจทย์ถามว่าร้านค้าขายน้ำดื่มได้มากที่สุดเดือนใด ขายได้กี่ขวดนะคะ เราดูแผนภูมิแท่งที่สูงที่สุดนะคะ ก็คือเดือนอะไรคะ เดือนกันยายน ขายได้กี่ขวดคะ เดือนกันยายน สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ขวด ร้านค้าขายน้ำดื่มได้มากที่สุด เดือนกันยายน ขายได้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ขวด จากข้อมูลที่ให้มา โจทย์ให้เรียงลำดับชื่อเดือนที่ร้านค้าขายน้ำดื่มได้มากที่สุด ไปน้อยที่สุดนะคะ ในเดือนกรกฎาคมขายได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ขวด เดือนสิงหาคมขายได้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ขวด เดือนกันยายนขายได้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ขวด เดือนตุลาคมขายได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ขวด เดือนพฤศจิกายนขายได้ หนึ่งพันสองร้อยห้า ขวด เดือนธันวาคมขายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ขวด โจทย์ให้เรียงลำดับนะคะ จากที่ขายได้มากที่สุด เดือนที่ขายได้มากที่สุดก็คือเดือนอะไรคะ เดือนกันยายนนะคะ กันยายนแล้วต่อไปเดือนอะไรคะ ที่ขายได้มากนะคะ ก็คือเดือน ตุลาคม เดือนตุลาคมขายได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ขวดนะคะ ต่อไปเดือนอะไรคะ ก็คือเดือน กรกฎาคม เดือนกรกฎาคมขายได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ขวด ต่อไปเป็นเดือนอะไรคะ สิงหาคม สิงหาคมขายได้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ขวด ต่อไปเป็นเดือนอะไรคะ เดือนพฤศจิกายนขายได้ หนึ่งพันสองร้อยห้า ขวด และเดือนที่ขายได้น้อยที่สุดนะคะ ก็คือ เดือนธันวาคม เราเรียงลำดับชื่อเดือนนะคะ ที่ร้านค้าขายน้ำดื่มได้มากที่สุดไปน้อยที่สุดได้ว่ากันยายน ตุลาคม กรกฎาคม สิงหาคม พฤศจิกายน ธันวาคม
มันก็เหมือนหมูอ่ะไม่เหมือนคอ ใช่ไหม ไม่เหมือนคอ ไม่เหมือนคอ
จากข้อมูลที่ให้มาโจทย์ถามว่าเดือนกันยายนร้านค้าขายน้ำดื่มได้มากกว่าเดือนธันวาคมกี่ขวดนะคะ เดือนกันยายนขายได้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ขวด เดือนธันวาคมขายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ขวด นะคะ โจทย์อยากรู้ว่าเดือนกันยายน ขายได้มากกว่าเดือนธันวาคมกี่ขวดนะคะ ก็ต้องทำวิธีลบ ทำการลบเลขนำ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ตั้งลบด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ทำการลบหลักหน่วยค่ะ หก ลบเจ็ด ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามา หนึ่ง เป็น สิบหก ค่ะ เจ็ด แล้วนับให้ถึง สิบหก เจ็ด แล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ได้เท่าไหร่คะ ได้ เก้า ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ทำการลบหลักสิบค่ะ แปด ให้ขอยืมไป หนึ่ง เหลือ เจ็ด เจ็ด ลบ เก้า ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามา หนึ่ง เป็น สิบเจ็ด เก้า แล้วนับให้ถึง สิบเจ็ด ค่ะ เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้เท่าไหร่คะ ได้แปดตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบต่อไป ทำการลบนะคะ เราจะทำการลบหลักพันกับหลักร้อยเลยนะคะหนึ่งให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือศูนย์ก็คือเหลือยี่สิบนั่นเองนะคะ ยี่สิบลบด้วยเท่าไหร่คะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วนับให้ถึงยี่สิบค่ะ สิบเอ็ดแล้ว สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบได้เท่าไหร่คะ ได้เก้าตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักร้อย สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ลบด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้ เก้าร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ก็คือเดือนกันยายนร้านค้าขายน้ำดื่มได้มากกว่าเดือนธันวาคม เก้าร้อยแปดสิบเก้า ขวด
ใครมาแล้ว ใครมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ถนัดไหมหนูสูงไปเปล่า ไม่ไม่หนูมานั่งนี่ไหม
จากข้อมูลที่ให้มาโจทย์ถามว่าช่วงสามเดือนหลังร้านค้าขายน้ำดื่มได้น้อยกว่าสามเดือนแรกกี่ขวดนะคะ ช่วงสามเดือนหลัง ก็คือเดือนตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคมได้น้อยกว่าสามเดือนแรกก็คือเดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายน น้อยกว่ากันกี่ขวดก็ต้องทำวิธีลบนะคะ เราก็จะต้องนำ จำนวนน้ำดื่มที่ขายได้ในเดือนกรกฎาคม บวกด้วยเดือนสิงหาคม บวกด้วยเดือนกันยายนก่อนนะคะ ทำการบวกเลขค่ะ ทำการบวกหลักหน่วย เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ใส่ ห้าทดหนึ่ง ทำการบวกหลักสิบค่ะ เก้าทดหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด ใส่ หนึ่งทดสอง ทำการบวกหลักร้อย แปดทดสองเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด ใส่ เจ็ดทดหนึ่ง ทำการบวกหลักพันค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่ทดหนึ่งเป็น ห้านะคะ ในช่วงสามเดือนแรกก็คือ กรกฎาคม สิงหาคม และกันยายนนะคะ ขายน้ำดื่มได้ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า ขวด แล้วสามเดือนหลังล่ะคะ ขายได้กี่ขวด ทำการบวกค่ะ หลักหน่วย สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก ใส่ หกทดหนึ่ง ทำการบวกหลักสิบค่ะ หก บวกศูนย์ได้หก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าทดหนึ่งเป็นสิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง ทำการบวกหลักร้อย เก้า ทด หนึ่ง เป็น สิบ สิบ บวก สอง เป็น สิบสอง สิบสอง บวก หนึ่ง เป็น สิบสาม ใส่ สาม ทด หนึ่ง ค่ะ ทำการบวกหลักพัน หนึ่ง บวก หนึ่ง เป็น สอง สอง บวก หนึ่ง เป็น สาม สาม ทด หนึ่ง เป็น สี่ นะคะ ช่วง สาม เดือนหลัง ขายน้ำดื่มได้นะคะ ในเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม ขายน้ำดื่มรวมกันได้ สี่พันสามร้อยหกสิบหก ขวด ถามว่า สาม เดือนหลังได้น้อยกว่า สาม เดือนแรกก็นำมาลบกันนะคะ ทำการลบหลักหน่วยค่ะ ห้า ลบหกไม่ได้ ยืมหลักหน้ามา หนึ่ง เป็น สิบห้า ค่ะ หก แล้วนับให้ถึง สิบห้า หก แล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้เท่าไหร่คะ เก้า ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักหน่วย ต่อไปทำการลบหลักสิบ หนึ่ง ให้ขอยืมไป หนึ่ง เหลือ ศูนย์ ศูนย์ ลบหกไม่ได้ ศูนย์ ยืมหลักหน้ามา หนึ่ง เป็น สิบ ค่ะ สิบ ลบออก หก เหลือ สี่ ต่อไปทำการลบหลักร้อย เจ็ด ให้ขอยืมไป หนึ่ง เหลือ หก หก ลบ สาม เหลือ สาม ทำการลบหลักพัน ห้า ลบ สี่ เหลือ หนึ่ง ลบกันได้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ก็คือ ช่วง สาม เดือนหลัง ร้านค้าขายน้ำดื่มได้น้อยกว่า สาม เดือนแรก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ขวด
เหลือชาไทยนะ แก้หวยใครแก้หวยหนูหนู
จากข้อมูลที่ให้มาโจทย์ถามว่าเดือนที่ร้านค้าขายน้ำดื่มได้น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ขวดได้แก่เดือนใดนะคะ เดือนกรกฎาคมขายได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ขวด เดือนสิงหาคมขายได้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ขวด เดือนกันยายนขายได้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ขวด เดือนตุลาคมขายได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ขวด เดือนพฤศจิกายนขายได้ หนึ่งพันสองร้อยห้า ขวด เดือนธันวาคมขายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ขวด เดือนที่ขายได้น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ขวด ก็คือเดือนอะไรบ้างคะ เดือน เดือนพฤศจิกายน และก็เดือนอะไรอีกคะ ที่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ขวด และเดือนธันวาคม เดือนที่ร้านค้าขายน้ำดื่มได้น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ขวด ได้แก่ เดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม
SUPERKATT.